ค่ะพบกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ เดี๋ยวมาสัมผัส
ค่ะตื่นเต้น
สัมผัส JO2
มา
มาจาก
เป็น
ปราจี
เพิ่นเข้าไปแล้วค่ะเมื่อกี้เพิ่นอยู่น่ะ
นักเรียน สวัสดีครับมา
อยู่มาน้ำลายสวัสดีค่ะ
มาจากไสเนาะครับเนี่ย
มาจากพยานค่ะพี่ชายพามาค่ะ
พี่ซ้ายพามาเนาะ
ไอ้จอยกับนางน้อยวันนี้พานางน้อยมากเกี่ยวกับผู้ครับ
ค่ะ ที่ซอทะเบียน Jo1 ถ้าหลุนน้อง
เป็นยังไงครับภาคเศร้าในความรู้อย่างแน่เนาะครับ
ได้หลายค่ะ จดไว้พร้อม
โอ้ยจุดไฟพร้อมนะ
เจ๊หมูนะคะ จากที่เป็น FC ตอนนี้คือลงทะเบียนเรียนเป็น JO2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝากให้เด้อครับฝาก
มาจากพยาค่ะผู้สายค่ะราคา
ฝากฝากนางน้อย
มากับพี่ซ่าค่ะพี่ซอทะเบียน
เฮียหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าตลก
โอเคจัด
ไอ้จอยกับนางน้อย
ครับ
เดี๋ยวเอาคอนเทนต์นี้ก่อน
ค่ะ
เนี่ยฮะทับทามอยู่แต่ดูแล้วแต่แต่ไม่รู้ค่าตัวจะสู้ไหวไหม เดี๋ยว
กินเยอะค่ะเฮีย
เดี๋ยวกินกินวันละกี่มื้อก่อน
กินอย่างเดียว กินโอ้หลายมื้อ
หลายมื้ออีกเนี่ยฮะ
เงินเงินไม่เป็นไรค่ะกินอย่างเดียว
หนักตรงนี้แหละกินอย่างเดียวใช่ไหมฮะอ่ะของชอบชอบกินอะไรฮะ
มีแต่ของฟรีให้กิน ชอบกินตำบักหุ่งค่ะ
โอ้สบายฮะ มีตลอด 24 ชั่วโมงหลังวง โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราดิวค่าตัวกันหน่อยนะ
ค่ะเฮีย ได้ค่ะ
อ่าวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์นะ
ค่ะ
<laughs> ไอ้จ่อยกับนางน้อยอ่า
ไอ้จอยครับนางน้อย
อ่า
นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราจะดูฮะว่าเล่นเข้าขานแค่ไหน
อ่
อ่า
อ่าตล
า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะออดิชั่นช่วงบ่ายๆครับ
กดนตรี นะเดี๋ยวออดิชั่นให้ด้วยนะ
จะออดิชั่นครับฝากเนื้อฝากตัว
ครับผมครับ
อ่าฝากเนื้อฝากโตเลยเอ้ย
ไม่ไปถ่ายน้องกันเหรอ
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมขอรูปหน้าปก
มาดิว
อืม
จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าตลกวงสอง
เออ
อ่าจริงหรือไม่ใช่
จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า เขาจะมาเป็นตลกวงสอง
เออ
ไอ้จอยกำลังหน่อย
ไอ้จอยกับนางน้อยนะครับฝากด้วยมาไอ้จอยกับนางขอให้สมชื่อน้อยสมชื่อ
น้อยสมชื่อ บางจ้าหุ่นบาง
คุณบาง
หุ่นหุ่นบาง
คุณบาง
หุ่นบางร่างเล็กจ้า
ไม่ฮะ อันนี้ไซส์สูบลมครับ
ไหนสุดลม
หมายถึงว่ามันจะมีมันจะมีตรงนี้ฮะเนี่ยเดี๋ยวปล่อยลมออกก็จะใช่ไหม
ไหนสุดลมยังไม่ได้ปล่อยอะค่ะใช่ ใช่ค่ะเฮีย
แต่ช่องนะครับสอนหนึ่งทะเบียนเจโอวัน
อ่า ไอ้จอยกับนางน้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่าเขาสูบลมมาเดี๋ยวผมหาปุ่มนะ เอาสูบลมจริง
ได้เท่านี้ค่ะ
ได้ครับพี่ไปครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะครับครับ
เจอกันเดี๋ยวจะออดิชั่น
ครับครับ
ฝากฝากตัวได้ด้วยครับ
ติดตามค่ะ
ยินดีเลยครับ
ฝากติดตามพี่ต้นแคนด้วยนะคะเจมูกับเพื่อนประจำ
สวัสดีค่ะ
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 ได้แล้วอย่าลืมไทยสลิน
ฝากด้วยนะคะ
นั่งหน่อยปากกา
ค่ะ
อุ้ยแต่
ไผล่ะอ๋ออีลาบ่ลูก
ไอ้จอย
ไอ้จอยนั่งหน่อย
อัน คันดังแล้วอย่าลืมหมู่ลืมพวกเลยค่ะเด้อ
เออนี่ก็คือ
นี่
แต่น้อยนี่ตีจ้า
นั่งน้อยคอยเป็นยังไง
ต้องไม่ใช่ไหม
ว่าเป็นยังสี่เด้อครับเดี๋ยวสิว่าสู้
พี่ไส้แมน
สิว่าสู้ฟังเป็นหยังคือว่า
ยกเครดิตให้พี่ไส้
ไอ้จอยตาน้อยเนี่ยไอ้จอย แต่อีนางน้อยออกมาใหม่ๆเพิ่นกับผู้น้อยๆนะครับอีพ่อแม่เลยตั้งว่านั่งน้อย
ขอพูดหน่อย
แต่
อยากอายกิน
แม่นบ่
ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็เลยสูบออกสูบขึ้น
เพิ่นก็เลยจอย
นั่งหน่อย
ครับ เอา
กินน้องน้องญาติกินอายก็เลยจอย
เอาเบรกวะ เอาเบรกวะครับ เอาเบรกวะเอาเบรกวะ
เดี๋ยวไปกินเขา
อีกสักหน่อยเขาจะลืมไปรู้จักเราหรือเปล่าไม่รู้
ว่าเอาฝากวันนี้ไอ้อีนางน้อยข่อยได้เกิดเด้อ
อืม
แต่อ้ายนี่แล่นรอบโดมหลายรอบแล้วล่ะ
โอ้ย จังไรก็อย่าลืมไทยสลินเด้อ
นี่เด้
ใกล้กัน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นแล่นนั่นรอบโดมมื้อนั้นน่ะรุ่นจน
อันนี้ละผู้แลนนี่แหละครับ
อันผู้เฮานี่นั่งเบิ่งไลฟ์สดเฮาก็รุ่นไปนำเอาละเด้อบ่อยากหัวหยังดอก อยากหัวแต่อันมาหานั่นล่ะแล่นตาม
ดังแน่ดังแน่
ให้วุฒิเนาะต้องการบ้านมา
เอา ไปอยู่ไปอยู่ลำเพลินโชว์ดังแน่อย่างคุณเนี่ย เป็นดาราใน
ไปพี่ซอพาไปเนี่ยเด้อ
นั่งหน่อย
สิบ่ได้เล่า
นั่งหน่อยรับเป็นบ่
แปลว่า แปลว่า
ว่าเป็นบ่
ร้องเพลงได้นิดหน่อย
เปิดเปิดวงวันที่สามเอ็ดนี้จะได้โชว์ตัวเลยใช่ไหมครับ
อ่าต้องอันนี้ต้องต้องโทษนะครับ อันนี้ต้องต้องดูเฮียหน่อยกับบอสโจนะครับว่า
เอ่อเดี๋ยวเห็น
ว่าจะให้รับบทบาทไหน
เดี๋ยวเนี้ยหน่อยบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยค่าตัวหลัง
อ่าครับ
หลังเวทีวันนี้
หลัง
ต้องตกลงดูเรื่องค่าตัวกับทางเฮียหน่อยบอสโจนะครับ ว่าเราจะดิวดิวค่าตัวกันได้ไหม
เพิ่นเอ้ยเล่นโตไว้ก่อนเลยแม่นบ่เนี่ย
ว่าจะมีของกินค่ะไปเลย
<laughs> ไว้แต่ว่ามีของกินไปเด้อเบิด
ของ เราเนี่ย
ว่าจะมีของกิน
เรานี่ต้องต้องคุยนิดหน่อย
พอท่านได้กลับเลยบ่ได้พูดบ่
อ่า
แมน
พี่
มามายาวเลย
อืม
มายาวเลย
นอนอยู่บ้านประธานบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตขออนุญาต
อยู่อยู่บ้านประธานน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเรากล้องเขา
เออนั่น
ขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ก่อนย่านเขาดังย่านดังแล้วก็ลืม
ถ่ายเอง ยานดังแล้วแล้วลืมนะผม
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
ทั้งสองกล้องเลย
เอาสื่อมวลชนเขาถ่ายเนี่ยเอากล้องไหนก่อนครับกล้องนี้เนาะ
เดี๋ยวถ้าดังแล้วนี่ถ้าลืมผมจะเอารูปมาเป็นหลักฐานว่าเจ้านี่
เอา
ไปไหนไม่ได้เลย
สื่อมวลชน ทุกกล้องเดี๋ยวกล้องไหนครับสื่อมวลชนครับต้องไหนต้องไหนต้องไหน
กล้องกล้องนี้ค่ะ
มามาที่ดาวดวงใหม่ครับเฮียหน่อยรับเข้าวงแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวสักหน่อยเพิ่งจะดังอย่างแรง
อ่าเฮียเฮียหน่อยรับออดิชั่นไปก่อนนะครับ แต่
มาถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานยานเพิ่นดังแล้ว
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาหรือบ่
เราต้องเอาประกอบไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะลืมเรา
เพิ่นสิลืมเฮาอะนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอให้ดังขอให้ดัง
ไอ้จอยค่ะไอ้จอยกับยายน้อย
เราบอกว่าเอาเอาก็คือภรรยาเรา
พี่ซอฝากดันช่องน้องนะพี่ซอฝากดันช่องน้องนะเนี่ย
แย่
ฝากกันด้วยครับทางช่องอ่า
ปิน Jo1 Official ค่ะ
ยังกับปิ่นครับ ช่องปิ่น JO1 Official นะครับฝากเป็นกำลังใจเพิ่น
ช่องนี้น้ำเด้อค่ะ
ครับ
เอื้องสตอรี่ค่ะ
เรื่องสตอรี่อันนี้ช่องนี้แล้วผมต้องฝากเพิ่นเนี่ยเรื่องสตอรี่แล้ว
อุ้ยอย่าว่า
ไม่ไง
ค่ะ
ฝาก FC อันช่องเอื้องสตอรี่ตามไม่ใหญ่ไหมเด้อเด้อจ้าไม่ใหญ่ใหม่ Jo1 Officail ค่ะ
ค่ะค่ะ
อันคอยตามเจ้าแต่โดนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปาเดือนของลง
อืม
พ่อมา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 หาพ่อชิตะ
ตะกี้กับพี่เจ้าอยู่บางจันกัน
เย็นว่าอุ๊บ
พ่อชิตะสวัสดีครับไอ้จอยกับนางหน่อยครับไอ้จอยเจโอหนึ่งผ้า
เดี๋ยวอยู่
ผ้านางหน่อยเจโอสองมาวันนี้นะครับอันนี้พ่อกีฬาเนาะพ่อก็ติดตามทีมงานเป็น FC ทางกีฬาทาง FC เพราะว่าอ่า
รอบแรกเพราะว่า
อ่าวันนี้พ่อชิตาก็มารอบสองเขาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับมันกีฬา
แมน
กีฬาได้เนี่ยไอ้จอยเลยผ้ากีฬามามือนี้กีนั่งหน่อย
ตายนั่ง
นี่นั่งหน่อย
เจ๊หมู
บ่ธรรม บ่ธรรมดาเดะนี่บ่ธรรมดาเดะนี่
เจ๊หมู
ไม่ธรรมดา
บ่ธรรมดาเดะนี่ว่าธรรม
เออไอ้จอยมา มาฝาก เออติดตามติดตาม
อ่า เอ้ยเนี่ย JO2 สอง
ยินดีครับ ยินดีรู้จัก โอ้อบอุ่นดิ
อ่าอ่า
ส่วนมากไม่ค่อยกล้าทักไผ่ดอกผมอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย
เดี๋ยวรุ่นเดียวเขาตัดเดี๋ยวเขาสิลืมให้ได้เนี่ยเสียหน่อยเข้ารับเข้าวงสองเลยเนี่ย
อุ๊ย
เออตลกวงสอง
ขาดพอดี
ผ่าน
จ้าพระเอก
แก้ว
นี่บ่แม่นพระเอกบ่นี่ว่านี่บ่แม่นพระเอกบ่นี่
โอ้ยถ้าเป็นนี่ก็จะเป็นตลกกับเรา
เอ้ย มา
สันไป สันไป
อัน
ยังค่ะ ไปเลยตามสบายค่ะ
ผ่าน
เจเจลหนึ่งมันมีโอกาสสัน
อุ้ยแต่ละคน
ก็ได้เฮ็ดงานประจำให้เก็บไว้มันบ่อ๋อให้ให้เก็บไปก่อนแต่ว่าบางเทีตอนนี้หมู่เฮาอะไล่สดยังกันหลายนะจักสิเบิ่งช่องไหนบางเที
บ่อะอันนี้บ่ค่ะ ได้อยู่บ่
ก็ที่ไหนสดเอาไว้
เดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ